นี่คือ วิธีวัดความยาวใบเลื่อยนะครับ ก็ มีคนพยายามถามว่าใบเลื่อยยาวเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ผมตอบไม่ได้นะครับ มันเรื่องของคุณ <laughs> เพราะคุณจะทำเลื่อยไซส์ขนาดไหนก็เรื่องของคุณนะครับ อันนี้เป็นไซส์ของผม สมมติคุณทำมาจนถึงขนาดนี้นะครับ ได้เห็นรูปร่างหน้าตาเลื่อยของตัวเองแล้วนะครับ ก็ลองประกอบนะครับ ลองเอาเครื่องยนต์เอามอเตอร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ ให้เข้ารูปให้ได้ระยะของ มูเล่ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นคุณหา อ่าจะใช้คำว่าอะไรลวดอ่ะใช้คำว่าลวดเลย ใช้ลวดนะครับก็คือ มันไม่ยืด หรือ วัสดุอื่นใดที่มันไม่ยืดเพื่อมาวัดขนาดความยาวของใบเลื่อย ที่ผมใช้อันนี้เป็นสายสื่อสารไอ้สายอินเทอร์เน็ตครับ มันมีลวดอยู่ข้างในพอดีมีเศษๆอยู่ ก็เอามาจำลองเลยครับ เอามาคล้อง แล้วก็วัดความยาว นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ประมาณนี้ ก็คือ เอาไว้ ในจุดที่ใบเลื่อยโดนหย่อนมา ให้มากที่สุดเอ้ยไม่ใช่ดิสุดแล้วแหละ สุดระยะแล้วใช่ไหมอันนี้คือในระยะที่ในเวอร์ชั่นที่ใบเลื่อยหย่อน นะครับ ใช่ไหมมันก็จะสมมติใบเลื่อยจริงมันก็จะประมาณนี้อ่อนๆเงี้ย เหลือพื้นที่ประมาณสักนิ้วกว่าๆไว้ให้ปรับตึง แค่นี้เองนะครับคือถ้าเป็น เราใช้ลวดใช้อะไรเนี้ยเราก็จะได้ ใช่ไหม แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วเราก็เอาทั้งหมดได้ไปวัด เวลาสั่งใบเลื่อยก็หน่วยเขา สั่งเป็นมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเลื่อยของผมเนี่ยก็ สามพัน กว่า ประมาณน่าจะ สามพันห้าร้อย มิลประมาณนะประมาณเดี๋ยวต้องลองวัดอีกที ในการทำเลื่อยสายพานเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องมีนั่นก็คือเราเรียกว่า guide blade นะครับหรือว่าภาษาไทยก็คือตัว ประคองใบเลื่อยนั่นเองนะครับชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าประคองใบเลื่อยนะครับหมายความว่าเวลาที่เราเลื่อยเนี่ยใบเลื่อยมันจะวิ่งไปบางทีมันสั่นมันกระพือนะครับการมีเครื่องมือเหล่านี้มันจะช่วยให้ ใบเลื่อยไม่กระพือไม่สั่นนะครับใน ในระหว่างที่ในระหว่างที่ก่อนเข้าไม้ใช่ไหมมันก็ไม่กระพือสองแล้วก็เวลาอยู่ในไม้มันก็เป็นการบางทีใบเลื่อยมันดิ้นไปดิ้นมานะครับไอ้พวกนี้มันจะเป็นตัวรองรับคอยประคับประคองไว้นะครับผมเริ่มทำทั้งหมดสี่มีสี่แบบนะครับแบบแรกนี่เดี๋ยวหยิบมาให้ดูดีกว่า แบบแรกเนี่ยนะครับผมใช้ แบบแรกคืออันแรกแหละ <laughs> ที่วางอยู่ไอ้กลมๆนั่นนะฮะ ก็คือแบบเนี้ย นะครับแบบแรก มีลูกปืนสองลูกนะครับ เห็นไหมอยู่หน้าหลังเออโทษทีมีลูกปืนสองลูกอยู่หน้าหลังแล้วก็กลึงให้มันมีเป็น เป็นบ่าอย่างนี้เพื่อ แตะที่ใบเลื่อยแล้วเป็นมีปีกอยู่ด้านหลังเพื่อไว้ดันใบเลื่อย ปัญหาก็คือมันเป็นโลหะ ทำให้เกิดการสึกหรอนะครับ เนี่ยปีกเนี้ยก็จะสีกับหลังใบเลื่อย ด้านนี้ก็สัมผัสกับใบเลื่อยตลอดเวลา สี สีกันไปถูอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็มันมันค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยนึกออกไหมพอมือจับเนี่ย เราจะรู้ว่ามันมันมีความหนืดมีน้ำหนัก ก็ทำให้เกิดการเสียดสี ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายกับใบเลื่อยได้นั่นเอง แบบต่อมา เป็นแบบเนี้ย ผมใช้เป็นแบบอันนี้มันเหลือชิ้นส่วนแค่นี้ผมก็ทำเป็นแบบหนีบนะครับใช้ เหล็กแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เขาเรียกว่าซูเปอร์ลีนหรือว่า พลาสติกอุตสาหกรรมเป็นแผ่นนะครับเอามาประกบที่ใบเลื่อยสรุปก็อีนี่แพ้ใบเลื่อยครับ ละลาย ก็เลยมาเป็นเวอร์ชันที่สาม เวอร์ชันที่สามมันจะอยู่อยู่ในตัวโชว์ผมนะที่ผมโชว์ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเพราะว่า เอ่อมันเป็นลูกปืนล้วนๆเลยครับ ปัญหาก็คือเหมือนเดิมครับโลหะ อันเนี้ยเหล็กลูกปืน แข็งพอๆกับใบเลื่อยก็ถูกันไปถูกันมาคือปกติการใช้ตัวประคองใบเลื่อยเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้หนีบใบเลื่อยนะครับ จะห่างเอาใบเลื่อยวางเนี่ยมันจะห่างประมาณกระดาษเอากระดาษกระดาษธรรมดาเราอะกระดาษ เอ สี่ เนี่ย เสียบไว้ก็คือเราไม่ได้เอาไอ้ตัวเนี้ยหนีบใบเลื่อยนะครับอันนี้หลายคนเข้าใจผิดว่าจะต้องหนีบให้มันสนิทไม่ใช่นะครับแค่ผิวๆอะประคองประคองเวลาเพื่อเวลาใบเลื่อยบิดตัวมันจะได้มามีตัวนี้คอยประคองอยู่ อันนี้เหมือนเดิมครับเป็นโลหะและที่สำคัญคือเวลาเราเลื่อยไม้เนี่ย มันจะต้องมีน้ำเลี้ยงใบเลื่อยไงครับ น้ำมันก็จะมาเข้าลูกปืนก็จะพังในเร็วๆวันเท่านั้นเอง สุดท้ายครับผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็เห็นต่างประเทศเขาใช้กันอยู่แล้วก็ในโรงเลื่อยใหญ่ๆ ไม้ครับ ไม้ฮะ หนึ่งคือ ไม้เนี่ย แพ้ใบเลื่อยแน่นอน แต่ก็ไม่ได้แพ้น่าเกลียดเหมือนซูเปอร์ลีนเพราะซูเปอร์ลีนมันคือพลาสติกมันละลาย แต่นี่ ไม้ มันก็อยู่กับใบเลื่อยได้แล้วก็เสียดสีกับใบเลื่อยได้สบายๆในกรณีที่เวลาใบเลื่อยมันแกว่งตัวมาหา ก็เลยได้คำตอบว่าดีที่สุดคือแบบนี้เลยครับสูงสุดคืนสู่สามัญใช้วัสดุธรรมชาติก็คือไม้เป็นตัวเป็นตัวเวลาสัมผัสกับใบเลื่อยนะครับส่วนโครงสร้างมันก็เป็นเหล็กกล่องนะอันนี้ผมใช้เหล็กกล่องสองนิ้ว สองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะมาผ่ามาทำให้เป็นชิ้นนี้ แล้วก็ใช้น็อต เอ็ม หก ขันจิกเข้าไปแล้วก็ล็อกด้วยตัวเมียอีกตัวหนึ่ง แค่นี้เองครับง่ายๆเลยใช้งานได้ดีแน่นอนเพราะว่าเก็บข้อมูลมาแล้ว นี่อ่ะดูไว้ทำง่ายมากตัวนี้ พอประกอบเข้าที่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องกับใบเลื่อยอีกหนึ่งส่วนนั่นก็คือลูกปืนตัวนี้ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นชุดป้องกันเวลาที่ เวลาเราเลื่อยเนี่ยใบเลื่อยมันก็จะชนกับไม้ใช่ไหม มันก็มีโอกาสทำให้ใบเลื่อยล่นถอยหลังไปเราก็ใช้ลูกปืนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มาเป็นตัวดันข้างหลังไว้นะครับเห็นไหมมันก็จะกลิ้งตามแบบนี้ คราวนี้เราย้ายมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งซ้าย ก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ก็คือเป็นท่อน้ำสำหรับ ปล่อยน้ำที่ใบเลื่อยนะครับหนึ่งเพื่อช่วยให้ขี้เลื่อย กระเด็นออกได้ง่ายสอง ช่วยเรื่องความร้อนที่เกิดขึ้นขณะเลื่อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสองฝั่งก็จะไม่เหมือนกัน อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่จะต้องจัดการเกี่ยวกับใบเลื่อยนั่นก็คือเรื่องของการตั้งใบเลื่อยนะครับให้ หลังของใบเลื่อยเนี่ย เสมออยู่กับ ขอบหลังผู้เล่ ล้ำออกมาได้สักมิลหนึ่งอะได้ แต่อย่าให้ฟันเนี่ย จมเข้าไปในผู้เล่เด็ดขาดนะครับเพราะว่า ฟันเนี่ยเขามีการขัดคองบางทีมันอาจจะไป ตีโดน เขี้ยวมันอาจจะไปเสียดสีกับเหล็กได้แต่แต่ความจริงมันไม่ไม่โดนหรอกเพราะว่ายังไงเราก็มี สายพานใช่ไหมรับแทนเหล็กอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ควรให้เข้าไปด้านในนะครับ ก็คือ ตัวนี้วิธี วิธีจัดการทำให้ใบเลื่อยเนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าตอนนี้ผมใส่ใหม่ๆปุ๊บเห็นไหมด้านนี้ ขอบผู้เลื่อยจะโผล่นะครับ วิธีจัดการก็คืออยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ เอ่ อเราใช้วิธีการเคลื่อนตุ๊กตาสองตัวเนี่ยนึกออกไหม เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเพื่อทำให้ผู้เลื่อยเนี่ยโบกแบบนี้ นะครับถ้าถ้าใบเลื่อยเคลื่อนไปด้านหน้าแสดงว่าผู้เลื่อยเราค่อนข้างเอียงด้านนี้เราก็แค่ปรับเอียง ให้ผู้เลื่อยกลับไปด้านนี้มันก็จะต้อนใบเลื่อยให้เข้าเข้าข้างในนะครับ เอาง่ายๆถ้า เราดูเนี่ยนะฮะใบเลื่อยอยู่ตรงไหน เราก็เหมือนพลิกไปพลิกมาเพื่อต้อนให้ใบเลื่อยเข้าออก แค่นั้นเองนะครับซึ่งตัวปรับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับอ่า นี่เห็นไหมฮะก็ใช้น็อตตัวนี้ในการ เร่ง ดันตุ๊กตาฐานตุ๊กตาให้ขยับนะครับตัวหลัง ส่วนด้านหลังก็จะใช้ ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับของใครของมันเลยนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าเราดันเราดันออกมามากเกินไป ก็ใช้วิธีเคาะกลับได้นะครับเอาไม้วางตรงนี้แล้วก็ขอนไอเอาเอาค้อนตี แต่อย่าลืมว่าก่อนที่จะทำการปรับตั้งใบเลื่อยนี่นะครับก็คลายน็อตที่ยึดตุ๊กตาด้วยนะครับคลายแค่ให้ ปกติเราจะขันตึงใช่ไหมขันแน่นเราก็คลายให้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 เบาลงหน่อย แล้วเราค่อยทำการตั้งนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆปรับแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ หมุนในทิศทางที่ใช้งานนะครับ นี่ครับนี่ก็คือและนี่คือข้อดีของการติดเครื่องยนต์แล้วก็ใช้คลัตช์แรงเหวี่ยงคือเราจะสามารถ ปรับจูนไปเรื่อยแบบนี้ได้นะครับ เวลาจูนไปเรื่อยก็แบบนี้ฮะ อันนี้ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆปรับตัวนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จนกระทั่งไปเรื่อยเนี่ยมาเสมอด้านหลังก็ถือว่าพร้อมใช้งานครับ